ข้อ ยี่สิบสาม เอ บี ซี ดี เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวด้านละ สิบเจ็ดจุดห้า เซน B และ E เป็นจุดศูนย์กลางของส่วนของวงกลม อ่า ความยาวรอบรูปส่วนที่แรงเงาเท่ากับเท่าไหร่ โอเค ก็หมายความว่าตรงนี้เป็นส่วนโค้งของวงกลม ตรงนี้ก็เป็นส่วนโค้งของวงกลม เนี่ย โจทย์อยากได้ความยาวรอบรูปส่วนที่แรงเงา ก็แสดงว่าตรงเนี้ยนี่คือครึ่งวงกลม อันนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ของวงกลม อ่า ก็แสดงว่าส่วนโค้งเนี่ย ความยาวส่วนโค้งรวมกันก็จะเป็น สามส่วนสี่ของวงกลมนะ สามส่วนสี่ของวงกลมที่มีรัศมีครึ่งหนึ่งของ สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็บวกกับ สิบเจ็ดจุดห้า คูณสอง อ่า เพราะตรงนี้ ตรงนี้ก็ครึ่งหนึ่งของ สิบเจ็ดจุดห้า ตรงนี้ก็ครึ่งหนึ่งของ สิบเจ็ดจุดห้า รวมกันก็จะเป็น สิบเจ็ดจุดห้า บวกกับ สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็บวกกับ สามส่วนสี่ ของครึ่งหนึ่งของ สิบเจ็ดจุดห้า โอเคไหม ก็ได้ความยาวรอบรูปที่แรงเงาละ อ่า ก็จะเป็น สิบเจ็ด จุดห้า คูณสอง เนี่ย ก็จะได้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ส่วนโค้งตรงนี้เป็น หนึ่งส่วนสี่ ของวงกลม ตรงนี้เป็นครึ่งหนึ่ง ก็รวมกันได้เป็น สามส่วนสี่ ของวงกลม ก็จะเป็น สอง คูณค่าพายก็ใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ได้ เพราะตรงนี้ สิบเจ็ดจุดห้า หารลงตัว หารด้วยเจ็ดลงตัว ซึ่งรัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของ สิบเจ็ดจุดห้า ก็ สิบเจ็ดจุดห้า ส่วนสอง ไปเลย อ่า ตรงนี้ก็เป็นความยาวรอบวงปกติ ซึ่งเส้นนี้กับเส้นนี้รวมกันได้ สามส่วนสี่ แล้วก็บวกกับเส้นตรงทั้งสามเส้นที่ไม่ใช่ส่วนโค้ง ก็จะเป็น สามสิบห้า บวกกับ อ่า ตรงนี้ตัด ตัด เอาสองตัด สิบเอ็ด นี่ก็เป็น สองจุดห้า ก็จะเป็น สามสิบสาม คูณ สองจุดห้า สามสิบห้า บวกกับ เป็นสอง หกสิบหก สิบหก แบบ สองจุดห้า อ่ะ ข้อนี้ก็ความยาวรอบรูปส่วนที่แรงเงาเนี่ยก็จะเป็น เจ็ดสิบหกจุดสองห้า เซนติเมตรนะ ก็ตอบข้อสาม